สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่ เอ อาร์ เค ครับนะ พาพี่น้องมาดูโซ่ครับโซ่รถขุดโซ่รถขุดนะครับแล้วก็โซ่รถเกี่ยว มีทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น เอส เค ครับหรือว่าโกเบโก้โกมาสุแคท อ่าฮิตาชิ นะครับมีหมดเลย อ่าระดับสองร้อยหรือหนึ่งร้อยยี่สิบครับมีหมดเดี๋ยวผมใช้เบอร์ไป นี่ครับ
โซ่วงวัวก็มี
วอนโวก็มีเหรอป๋าโอ้ยเฮียเฮียไอเฮียซีเรียกป๋าเลยตัวที นี่ครับโอ้เป็นงานเกาหลีครับ งานเกาหลี แล้วก็ ส่วนเบอร์นั้นศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้านะครับ นี่เป็น โซ่สองร้อยนะครับ แล้วก็ สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ก็ใช่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นโซ่รถเกี่ยวอยู่ตรงนี้นะครับ รถนี่ โซ่รถเกี่ยวข้าว ส่วนราคาก็สอบถามเฮียซีได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง
ต้องลงสามพันไร่เลย
ครับแปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า ห้าพันไร่ได้ไหม เกี่ยวห้าพันไร่อ่ะ
น่าจะได้
<laughs> ขั้นต่ำคือสามพัน สามพันไร่พี่น้องสี่ห้าพันไร่เปลี่ยนที่ แล้วก็มี โอ้
สปริง
สปริงพี่น้อง
สปริงมีทุกไซส์
สปริงสปริงมีทุกรุ่นแล้วก็ล้อนำ โรลเลอร์มีหมดครับ เอวก็มีนี่ วงเดือนน่ะ
โรงเรียนมี
มีเหมือนกัน โซ่เก่าก็มีนะเฮียเนาะ
ครับ
โอ้
และนี่กระบอกไฮโดรลิก
โซ่เก่านอกมีเหมือนกันพี่น้องนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า มีทุกรุ่นครับราคาไปคุยเอากับแกเด้อ คุยเอากับเฮียเพราะว่าผมแค่ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกัน นี่ครับโอ้สปริงเยอะแยะเลยล้อนำ มีหมดครับวงเดือน ใบแท็กน็อต น็อตนี่ไม่แพงใช่ไหม
ทุกทุก
<laughs> ถูกถูกครับน็อตถูกถูกเลย แล้วก็นี่ครับเยอะมาก นี่นะ สปริงอันนี้ โอ้อันนี้กระบอกอะไรเฮีย
เกงกระบอกไฮดรอลิกก็มีหลายรุ่นเหมือนกันเยอะรุ่นอ่ะ
โอ้ กระบอกไฮดรอลิกก็มีพี่น้องที่ว่ามันบางทีมันเป็นรอยเนาะ มันเป็นหลุมเราไปเปลี่ยนได้นะครับ
เกงไอ้นี่ทั้งเส้น นี่ทั้งหมดเกงกระบอกไฮดรอลิก
นี่กระบอกไฮดรอลิกโอ้นี่กระบอกไฮดรอลิกมีทุกรุ่นนะครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับ
อ่ะถ่ายถ่ายอย่างนี้
โอ้นี่นี่ตัวอย่าง นี่ครับมีเหมือนกัน นี่ อันนี้ E สามร้อยยี่สิบ บี <laughs> นะครับแคทแคทแคทสามสองศูนย์ สามสองศูนย์ตัวนี้ก็ โอ้สองร้อยขีดเจ็ดนะครับ รุ่นเจ็ดแล้วก็มี เอส เค นี่ครับ S อ่า Mark X ครับ Mark X ก็มี Mark X ครับนี่มีสั่งได้น้องสั่งได้ ซีนมีไหม
สิ่งมี มีมี
ทุกรุ่นเหมือนกัน
ครับ
โอ้เดี๋ยวต้องคุยกันอ่ะนี่พาทัวร์นี่ไม้โอ้ไม้เยอะแยะเลยนี่ถ้าบ้านอยู่ใกล้นี่ขอเฮียไปเลยนี่นี่ขายยังไงไม้นี่พาเลท
ไม้พันเหล็กมันก็ใส่แล้วลูกน้องไม่ได้เก็บออก
อ๋อสวยได้ดิสวย
ไว้
เนี่ยคือคือสลักครับนี่สลักแล้วฟันฟันอยู่นู่นเนาะ
ครับอยู่นั่น
นี่ครับ สนใจอยู่ที่วังน้อยอยุธยานะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า นี่ครับสลักโอ้อันนี้ก็เป็นของแท้แล้วนี่เยอะแยะไปหมดครับเบาะก็มีโอเคพี่น้องรู้แล้วอ่าเดี๋ยวพาไปพาทัวร์ครับพาทัวร์มี
ไอ้เครื่องเรือไม่รู้วังนั่งไถ่ไปหรือเปล่า
โอ้เครื่องเรือมีด้วยเนาะเฮีย
มี
นี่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 พี่น้องเด้อใครต้องการเครื่องเรือครับติดต่อมาได้เลยมีครับเครื่องเรือก็มีอ่าเยอะแยะไปหมดอ่ะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าครับเฮียซีอยุธยาวังน้อยเดี๋ยวเฮียพาผมไปดูฟันหน่อยเนาะ
ไอ้นี่แม่เหล็กของแม่คอ
ฮะ
แม่เหล็ก
แม่เหล็กไว้ดูดูเหล็กบ่
ใช่ครับ
อ๋อแม่เหล็กมีพี่น้องนะมีอันเดียวนี่
มีหลายอันอ่ะข้างในก็มีอีก
อ๋อหลายอัน นี่แพงไหมนี่เฮีย
ไม่แพงครับ
กี่หมื่น
ประมาณแสนแปด
โอ้นี่นะ
ครับ
โอ้แม่เหล็กนะพี่น้องนะท่านใดที่ทำโรงเหล็กอยู่เอาไปดูดได้ครับโอ้นี่อันนี้อันนี้ของแท้นี่ Sprocket นี่รุ่นไหนนี่รุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองสิบสอง
เอ
เอช ที เนาะน่าจะใช่อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูอีก
ครับ สามร้อย พี ซี สามร้อยร้อยยี่
อ๋อตัวนี้ พี ซีสามร้อย
ครับ
ร้อยยี่สามสิบสี่สิบเนี่ยมีพี่น้อง
มิซู
นี่ครับเล็กๆก็มีโอ้เยอะเลยโอเคครับโอเคอ่ะแคทพี่น้องสามศูนย์สี่แคทเดบิล่าคันนี้เฮีย
ใช้ใช้งานหนึ่งพันห้าร้อยกว่าชั่วโมง
โอ้หนึ่งพันกว่าชั่วโมง
หนึ่งพันห้าร้อย
เฮียปล่อยเท่าไหร่คันนี้
เอ่อห้าแสนสอง
ห้าแสนสองนะครับโอ้ยาวครับยาวนี่ห้าแสนสองสามศูนย์สี่
มีมีติดไลน์ด้วยไลน์กว่าจบ
อ๋อมีมีลายยักษ์แล้วก็มี boom arm เนาะเฮีย
ครับ
boom arm รุ่นไหนนะหกสิบแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยเนาะสองร้อย
สองร้อย
แล้วแล้วไดไดฮาสุนี่กี่บาทนี่ รถเนี่ย รถนี่กี่บาท
เจ็ดหมื่น
คันละเจ็ดหมื่นพี่น้อง นะครับ เจ็ดหมื่นเอาไปขายของได้ขนของได้ อันนี้เดี๋ยวใส่ล้อให้ใช่ไหม
ใช่
<laughs> เจ็ดหมื่นพี่น้อง โอ้ มีแอร์เย็นไหมนี่ มีมั้งเนาะ ขับดีดิ
มุงไม่มีเอ
โอ้ไม่มีแอร์
จิกหมุงเอลองเนี่ย
โอ้มัก
ไปเปลี่ยนเอเย็น
มักไฟเท่าไหร่เฮีย ว่ามา
มาไปก็เก้าสิงห้าเหมือนกัน
เก่านอกเลยนี่
เก่านอกครับ
ตัวนี้ร้อยหรือร้อยยี่
ร้อยยี่
เก้าแสน
อ่าได้
ได้เนาะเก้าแสนนะพี่น้องเก้าแสน กี่ชั่วโมง รู้ไหม
ชั่วโมงจำไม่ได้
อ๋อจำไม่ได้มักไฟตัวนี้เก้าแสนเก่านอกนะครับ เปรี้ยเลย
มีลายหัวเจาะเหมือนกัน
โอ้มีลายแยกให้พร้อม อ่ะชมกันต่อ <laughs> อยู่นู่นเปล่าของ
ตรงนู้นก็มีตรงนี้ก็มี
โอ้ตรงนี้มีอ้าวนี่ปุงกีครับปุงกีมีนะเดี๋ยวให้เบอร์อีกครั้งหนึ่งติดต่อเฮียซีได้เลยศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าหรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับ โอ้ เล่นไปเล่นมา memory จะเต็มครับนี่รถตักก็มีน้องรถตัก ก็รถตักน้อยครับนี่ นี่นี่อันนี้โฟกลิฟโอ้แต่เป็นรถตักนะ นะครับนี่ครับได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ อันนี้ปุงกีครับ ปุงกีก็ไม่แพงเยอะแยะครับ สองร้อยร้อยยี่โอ้ ริปเปอร์ป่ะนี่ เนี่ย
ใช่ ริปเปอร์
ใส่กับอะไรคันไหนสองร้อยป่ะ
ใส่กับพี ซี สองร้อย
แพงไหมริปเปอร์นี่
ไม่เพลงครับ
ไม่แพงนะ
สามหนึ่งห้าพัน
โอ้ <laughs> สามหมื่นห้าพัน โอ้นี่ครับริปเปอร์ ปุงกีก็ สองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่ามีหมดเนาะ
มี
ร้อยยี่ครับ โอ้ร้อยยี่ก็มีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า แล้วก็ <laughs> มี ดีครับโอ้
ไม่ได้ลง
ปุงกีเยอะเลย
แต่ครั้งนี้ลงน่าจะดีเนาะ
โอ้นี่ครับ ล้อนำเต็มไปหมดเลย ปุงกีเอามาทิ้งเนี่ยครับทิ้งไว้เนี่ยเยอะแยะเลย นะครับเยอะจริงๆเรื่องปุงกีนี่ยกให้แกเลยครับเฮียซี อ้าวคันนี้เท่าไหร่ อีซูซุตัวนี้เป็น อีซูเดก้า
เอง ครับ
เครื่องน่าจะร้อยเก้าห้ามั้งนี่ อ่าเป็นเป็นอะไรนี่เจาะบาดาลเหรอ
เป็นหัวเจาะไอ
เจาะบาดาลได้ไหม เจาะน้ำอ่ะ
เจาะได้ คือต้องเรียกว่าอะไรนะล็อกหัว
เสาเข็ม
เจาะเสาเข็ม
เจาะเสาเข็ม
อืมอืม
อ๋อครบชุดเลย
ครับ
กี่บาทเฮีย
ล้านสอง
ล้านสองแสนนะพี่น้องล้านสองตัวนี้เจาะเสาเข็มได้เลย หรือว่าเจาะบาดาลอาจจะได้
รถนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ๋อครับนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ชุดเครน นั่งขับอยู่นู่นเลย ข้างบนล้านสองครับ ติดต่อมาได้ ลองมาต่อรองกันเอา อยู่ที่อยุธยาวังน้อย อ่ะ รถเจาะเสาเข็มหรือว่า อาจจะเจาะบาดาลได้ด้วยครับนี่ อีซูเดกาสเปคแคป โอ้โห เล่มทะเบียนพร้อมครับนะ <laughs> อ่ะพี่น้องนี่ครับ ไล่ตั้งแต่รุ่นเล็กเลย sprocket โซ่ แล้วก็ <laughs> น็อต อุ้ยเบิ่ง sprocket เลยเมืองเลยนี่ใบแท็ก แล้วก็ล้อนำครับ สนใจก็เข้ามาดูได้ที่วังน้อยอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้า นี่ครับ มีหมดเลย นะครับ ใบแท็กนี่ครับ เต็มไปหมด ทุกทุกไซส์มีหมด นี่ครับ ท่านใดที่ใช้รถเล็กอยู่ งานเกาหลีหมดนะเฮีย
ใช่ครับ
เกาหลี <laughs> แล้วอันนี้ก็คือ
บุ๊ก
บูทนะครับ โอ้บูทสลัก โอ้ไปหมดเลยน็อตอยู่ตรงไหนนี่
เนาะอยู่มุมนู้น
โอ้อันนี้คือ carrier ครับ carrier
เคเรีย
carrier เยอะแยะไปหมดครับ นี่ครับ carrier โอ้ มีทุกรุ่นครับ ทุกไซส์แล้วก็นี่ฟัน ฟันแล้วก็เหงือก
เนี่ย
ปีกนะครับ
เก้
มีหมดเลยนี่ครับ นี่ดูฟัน โอ้ สงสัยผมต้อง ไปเปิดร้านขายไหมเฮียนี่ แล้วก็เฮียส่งไปให้ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใช้ทุนเยอะไหมเฮีย
ไม่เยอะ
ไม่เยอะนี่ โอ้ เต็มไปหมดครับ พี ซี สองร้อย สองร้อยอันเท่าไหร่เนี่ย
สองร้อยอันหนึ่งสามร้อยกว่าก็มี
อ๋อ
สี่ร้อยกว่าก็มี
อ๋อมีหลายเกรดนะ
เออหลายเขต
ครับ
มีมีเจาะหินกับเจาะ เจาะ
<laughs> เจาะดิน
เจาะลิง
อ๋อ
ขุดหินขุดลิงขุดทราย
ได้หมด
มันก็มีตั้งสองสามอย่าง
อ๋อครับ เล็กๆก็มีเนาะ
ครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่มี
แล้วก็ครับ นี่ครับ กระดูกหมา มีหมดเลย เต็มไปหมดครับพี่น้องเฮ้ย อันนี้อะไรนี่
กักซ่อ
อ๋อ
กักซ่อ
กักโซ่ที่อยู่อยู่ข้างล่างช่วงล่าง อ่า นี่ครับ มีอะไรพิเศษ โอ้ มีโซ่อีกนี่ ฝั่งนี้ก็มีครับโซ่ โอ้เยอะจริงๆ ถือว่า เต็มโกดังเลยครับนะ สนใจขายทั้งปลีกและส่ง อ่า มีทั้งปลีกและส่งนะพี่น้องนะครับ ปลีกก็ขาย แล้วก็มีอะไรอีก
อ่าน็อตเทค
คือทุกอย่างของรถขุดแทรกเตอร์มีหมดเนาะ
ครับไอ้นี่น็อตเทค
อันนี้ โอ้น็อตน็อต น็อตแท็กน็อตแท็ก น็อตแท็กมีตั้งแต่
มีทุกไซส์
มีทุกไซส์ รถเล็ก พี ซี ยี่สิบยัน
พี ซี ยี่สิบไม่ต้องใช้น็อต
เราใช้โซ่ใช้ยาง
พีต้อง พี ซี สี่สิบขึ้นไป
สี่สิบถึงสองร้อย สามร้อย
ใช่
มีหมด
ครับ
อันนี้อันนี้ใช้กับอะไรเนี่ยตัวนี้สองร้อยเปล่า
ไอ้นี่ใส่ใส่สองร้อยใช่ยี่สิบมิล
กล่องหนึ่งมีกี่อัน
ร้อยอัน
ร้อยอัน
อืม
ร้อยอันกล่องเท่าไหร่
ถ้าตัวเล็กนะกล่องหนึ่งก็สองร้อย
อ๋อ ราคามาว่ากันอีกทีเนาะ
ครับ
ไม่แพงอ้าว
ราคาถูกๆอืม
มีทุกรุ่น นี่ครับนี่ก็โรลเลอร์
โรลเลอร์วีออส
อืม
วี วีโว
ครับ vivo vivo สี่สิบอ๋อนี่ของ ของยันมา
ครับ
ของยันมาโอ้นี่นี่สเปคอยู่ครับมีหมดเลย อาร์ ยี่สิบเอ็ดโอ้เยอะ นี่ครับ
นี่ก็โรลเลอร์
โรลเลอร์
อืม
โรลเลอร์หมดเลยครับเนี่ยโอ้เยอะจริงๆอ่ะให้เบอร์อีกครั้งหนึ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าหรือว่าสอบถามชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าเข้าไปดู YouTube ชาติ เจริญทรัพย์และเพจชาติ เจริญทรัพย์ Excavator and Truck มีให้ดูเยอะจริงๆแล้วก็ขายนะครับ อ่าพี่น้องที่ต้องการอะไร ส่งให้ไหมเฮียโอนเงินมาส่งให้เลย
ใช่ครับ
อ๋อโอนเงินแล้วส่งให้เลยอ้าว
ไอ้นี่
แล้วก็ <laughs> เฮีย
โอ้จะยกออกมาก็ยากไอ้ตัวตัวที่เปลี่ยนไอ้น่ะตัวที่เปลี่ยน
โอ้ ฮะ
เปลี่ยนปุ้งกี
อ๋อ อ๋อตัวเปลี่ยนตรงกี้ออโต้
อืม
แบบแบบไม่ต้องถอดนะเฮีย
ใช่
อันนี้มีมีกี่รุ่นล่ะ
มี
มีสอง
สามรุ่นเองมีร้อยยี่สิบมีหกสิบกับสองร้อยแค่นี้เอง
มี ร้อยยี่สิบ หกสิบสองร้อยอ๋อใช้ได้กับทุกค่ายทุกยี่ห้อนี่
ใช่ใช่
โอ้ไปเอาโอ้ไอตัวตัวเปลี่ยนปุงกีออโต้นะพี่น้อง ร้อยยี่สองร้อยแล้วก็เจ็ดสิบหกสิบมี อันเท่าไหร่เฮีย โอ <laughs> โอเค นะครับราคาก็เดี๋ยวโทรมาถามกันเองศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม สอง เก้าอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ
โอเค